ไม่ได้เอาแมสมา เป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอกเนาะ ดีนะเนี่ย ที่เนี่ยประเทศไทยอ่ะแล้วการทำอย่างเงี้ยก็เป็นการ test นะคะเพราะว่าไม่อีกกี่เดือนไม่อีกกี่วันเนี่ยตุ๊กจะพา เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะไป ไปเที่ยวด้วยกันกับตุ๊กตา อ๋อโอเค ไม่ค่อยได้มาจริงๆด้วยนะ ด้านนี้ก็มีผู้คนเขานั่งเล่นอยู่นะคะเดี๋ยวจะพาเดินผ่านดูน้ำตกไปฝั่งนี้ แล้วก็ไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อืมทุกคนคะ วันนี้วันตรุษจีนนะ ค่ะ ก็เอ่อตุ๊กตานะคะ แล้วก็ช่องหมีชาแนลทีวีนะคะ รวมไปถึงช่องหมีชาแนลวันด้วยนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งอย่างที่พวกเราได้รู้จักกันมาเนาะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทย